สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้จะเป็นการตีวอลลีกเดือนมิถุนายนเป็นวันที่ 4 แล้วนะ สำหรับอุปกรณ์ผู้กล้าก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ มีวอร์เดนใช้เป็น 2 คัมภีร์นะฮิลกับอมตะ แล้วก็ รอยัลแชมเปี้ยนจะใช้เป็นบูทไฟฟ้ากับขวดน้ำยาเร่งรีบนะ ผมจะไม่ใช้หอกติดจรวดแล้ว ก็คือจะไม่ใช้น้ำยาเรียกกลับแล้วนะ เป็นน้ำยาล่องหนล้วน แล้วก็ ใช้ยาแผ่นดินไหวอีกขวดหนึ่งบ้านผมโดนตีพอดีเลยนะ โอเคฝั่งตรงข้ามเป็นบ้าน 14 นะ ถือว่าเป็นบ้านที่เราควรจะต้องเก็บ 3 ดาวให้ได้ เพราะว่าเป็นบ้านเวลน้อยกว่าเรานะ เรามีบูธอาหารด้วยนะไม่ทหารเราเป็นของบ้าน 15 ดังนั้น ไม้นี้ห้ามพลาดเลยต้อง 3 ดาวเท่านั้น โอเค เสาระวันเป็นแบบเส้นเดียวนะ ซึ่งสูตรเราค่อนข้างแพ้ทาง แต่ว่าด้วยความที่ทหารเรา บ้านสูงกว่านะ ก็น่าจะไม่มีปัญหา เครื่องจักรเดี๋ยวผมจะใช้เป็นศิลาจอมถล่มนะ ผม เข้าทางด้านซ้ายมือ โอเค ก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยนะ แล้วก็กะจังหวะลงยาล่องหนเรื่อยๆ อยู่ที่ประสบการณ์ความเคยชินความชำนาญนะ เล่นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็กะจังหวะชำนาญได้เองนะ โอเค ปล่อยดันเข้าไปนะ มันจะเดินขึ้นด้านบนเลย ผมกะว่าจะมาพังป้อมอินทรีให้สักหน่อยนะ แต่ว่าเดินออกไปด้านบนแล้วไม่เป็นไร โอเค ผมกดขวดน้ำยาเร่งรีบใช้งานเลยนะ เพื่อให้มันรีบไปพังเสาลาวาเส้นเดียว แล้วก็ลงยาแผ่นดินไหวไปด้วยเลยช่วยตัดเลือดนะ แล้วก็ มันเข้ามาหาป้อมอินทรีแล้วนะ เราดูว่า ป้อมอินทรีจะพังไหม โอเค สวยงามนะ อาวุธหนักไปหมดเลยนะ เหลือแค่เสาลาวาเส้นเดียวอยู่ต้นเดียวเท่านั้น เราใช้ยาแช่แข็งได้ไม่มีปัญหานะ ผมยิงธนูยักษ์ไปทางด้านขวานะ อันนี้คือไม่ได้เล็งอะไรเลยนะ ยิงไว้เฉยๆเลย เพราะว่า ตรงโซนกลางเมืองกับด้านบนอะสิ่งปลูกสร้างมันหายไปเยอะนะ ถ้าเรายิงไปตรงนั้นมันก็ไม่คุ้มอะผมก็เลยยิงตรงโซนที่จะมีสิ่งปลูกสร้างให้มัน พังได้นะ ก็เลยยิงแบบว่าไม่ได้เล็งอะไรเลย เล็งแค่โซนที่มีสิ่งปลูกสร้างเยอะๆจะได้คุ้มๆนะ แล้วก็ปล่อยทหารไปที่เหลือเลย แล้วผมก็กดคัมภีร์ฮิลกับอมตะพร้อมกันเลยนะ โอเค ผมแช่ไปที่เสาลาวาเส้นเดียวเลยนะ เดี๋ยวเรา แช่ไปอีกขวดหนึ่ง โอเค ไม่ต้องแล้วนะพังไปแล้ว เราไปแช่ตรงบ้าน แล้วก็กด skill ของ เจ้าชายมินเนี่ยนนะแช่ไปที่บ้านกับควีน แล้วก็แช่ไปเลยอีกขวดหนึ่งนะ โอเคก็ไม่ยากนะวันนี้เจอบ้านเลเวล ที่ต่ำกว่าเราบ้านหนึ่งก็ เลยตีไม่ยาก เดี๋ยววันท้ายๆมี แข็งๆแน่นอนผมไปส่องมาแล้ว น่าจะชนบ้าน 16 อยู่ สำหรับวันที่ 4 นี้ก็ถือว่าพักผ่อนตีแบบชิวๆนะ ก็เก็บ3ดาวมาให้แคนได้สำหรับวันนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย